สวัสดีครับ นี่คือ One Minute with moomall หลายคนอาจจะได้ใช้งาน moomall Cashback กันไปแล้วนะครับ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์ pacer นักขายสุดๆ เลยใช่ไหมครับ วันนี้ One Minute with moomall ครับ ก็มีเคล็ดลับที่จะทำให้การใช้ moomall Cashback ของเหล่า pacer นักขายทุกคนนั้น มีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม ที่แชร์ปุ๊บ คนกดซื้อปั๊บ อย่างแรกครับ เริ่มต้นจากการเลือกสินค้า เราจะเลือกจากปัญหาที่เราเจอ และเลือกสินค้านั้นเพื่อมาแก้ไขปัญหาของเรา เช่น คุณมีปัญหาเรื่องการนอนครับ ก็อาจจะต้องเลือกสินค้าที่มาแก้ไขปัญหาเรื่องการนอนหลับยาก หรือนอนไปแล้วปวดคอ คุณก็อาจจะต้องเลือกหมอนดีๆสักใบหนึ่งครับเพื่อมาแก้ไขปัญหาที่คุณเจอ 2 สินค้าที่คุณเลือกมาจะต้องลองซื้อมาใช้จริง ๆ ก่อน เพื่อที่จะทำให้คุณรู้ข้อมูลของสินค้านั้นจริง ๆ และประสิทธิภาพของสินค้านั้นอย่างครบถ้วน นอกจากจะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้ตัวคุณแล้ว ยังมีตัวสินค้าไว้ถ่ายรูปและวิดีโอเพื่อรีวิวตัวสินค้าด้วยครับ 3. บอกต่อตามสไตล์ของคุณเองครับ บางคนเป็นสายตลกผู้ฟังสนุก ได้ขายสินค้าไปในตัว บางคนสายข้อมูลก็ฟังเพลินๆได้ น่าเชื่อถือไปอีกแบบครับ คุณควรหาสไตล์ที่เป็นตัวคุณเองมากที่สุด เพื่อจะได้แนะนำสินค้าของคุณอย่างเป็นธรรมชาติ และ 4 ครับ ถ่ายรูปรีวิววิดีโอแล้วโพสต์ขายเลย การรีวิวที่ดีครับ จะต้องมีแคปชั่นที่น่าดึงดูด บอกสรรพคุณของสินค้า และรูปที่สวยงาม ที่สำคัญครับ ต้องโพสต์อย่างสม่ำเสมอ และอย่าลืมแนบช่องทางการซื้อที่เป็นลิงก์ของคุณเองไปด้วยนะครับ เพียงแค่คุณทำ4ขั้นตอนง่ายๆ การใช้ moomall Cashback ของคุณก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นแน่นอนครับ